ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครูเดียใน Channel จารย์เดียนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมา ดูในส่วนของซองพกในนะครับ Kydex นะครับที่ผม ให้ร้าน กันแบงคอกนะครับทำให้ ในส่วนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นซองพกในนะครับที่ผมสั่งทำมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ติด Red Dot นะครับแต่พอเอาปืนไปตกแต่งนู่นนี่นั่นนะครับติด Red Dot เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าซองพกนอกนะครับที่ผมมีนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะใส่ฝาครอบ dot ได้เลยนะครับแต่อันนี้ในกรณีที่เป็นซองพกในเนี่ย มาดูกันว่าจะสามารถใส่ซอง สามารถใส่ฝาครอบ dot ได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กรณีพกในนะครับ ผมก็อยากที่จะลองใส่ฝาครอบ dot นะครับบางทีผมเก็บไว้ในกระเป๋าในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะให้มันชาร์จอยู่ตลอดเวลาเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของซอง Kydex ตรงนี้นะครับ สามารถใส่ได้ทั้งตัวปืนที่ติดไฟฉายนะครับ แล้วก็ใส่แมกกาซีนได้ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นพกในพกซ่อนก็พกที่ 12 นาฬิกานะครับผม แต่ตามกฎหมายแล้วผมไม่สามารถที่จะพกพาอาวุธปืนไปด้านนอกได้นะครับ จะเห็นว่ามันมีอาการติดนิดนึงนะครับ ติดตรงซองนิดนึงนะครับ เวลาเราใส่ฝาครอบ dot นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ปากกาเมจิกขีดไว้นะครับ ว่าจะ ตัดประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เลื่อยเฉือนๆมันออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะใส่ ฝาครอบ dot กับตัวปืนเข้าไปพร้อม ๆ กันได้นะครับ น่าจะนิดเดียวนะครับ ไม่มีอะไรที่น่าเสียดายนะครับ ถ้าตัดออกไปแล้วมันสามารถที่จะใส่ฝาครอบ dot ได้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต mark ตำแหน่งแล้วก็เดี๋ยวจะใช้เลื่อยในการ ปาดเฉือนออกไปเลยนะครับผม เมื่อกี้ปากกาเมจิกไม่สามารถที่จะ เห็นเป็นรอยได้นะครับ ขอใช้เป็นดินสอแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของซองที่เป็นซองพลาสติกนะครับ เราสามารถที่จะใช้ เลื่อย ตัดเหล็กธรรมดานี่นะครับ ตัดได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นเลื่อยอะไรก็ได้ที่เป็นฟันมันละเอียดละเอียดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เล็งไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวใช้เลื่อยตัดนะครับ ถ้าไม่พอดีก็สามารถที่จะ ตัดได้ ตัดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่นี่ผมก็ เล็งๆไว้นะครับ ไม่อยากที่จะให้มันกินเนื้อมากจนเกินไปนะครับ ใช้เลื่อยตัดเหล็กธรรมดานะครับ ทำการเลื่อยได้เลย เดี๋ยวผมจะลอง สคริปตรงนี้ไปให้เร็วๆขึ้นนะครับผม มาถึงส่วนของโค้งมนตรงนี้เราก็ หักออกไปได้เลยนะครับ ค่อยๆเฉือนไปทีละนิดนะครับ สามารถใช้เลื่อยตกแต่งขอบให้มันมนๆได้เลยตรงนี้นะครับ มันเป็นซองพลาสติกนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับแต่ว่าไม่ทนเฉพาะกับไฟเท่านั้นนะครับ พอดีนะครับ ตัดได้พอดีเลยนะครับผมคงจะไม่ต้องเฉือนอะไรมากมายแล้วนะครับ เดี๋ยวตกแต่ง ขอบให้มันมนๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะบาดตัวปืนเดี๋ยวปืนเป็นรอยได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตกแต่ง ซอง ปืนนะครับง่ายๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ใส่ได้ฝาครอบดอทก็ยังอยู่นะครับผม บางคนบอกว่าถ้าแบบเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ จะยิงได้ไหมนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับสำหรับ การยิงทั้งฝาครอบดอทนะครับ เดี๋ยวใช้ไฟลนสักนิดนึงให้ขอบมันมนๆนะครับ อย่างที่ผมบอกมันไม่ทนไฟนะครับตัวนี้ แล้วก็เอาอะไรบีบๆมันลงไปนิดนึงนะครับ ยิงทั้งฝาครอบดอทก็ได้นะครับ มีคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ ฝาครอบดอทนั้น กระเด็นออกมาตีหน้าเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ยิงนัดแรกออกไปให้ไวที่สุดนะครับ แต่ก็ต้อง มีเป้าหมายนะครับ ในคอร์สสอนออนไลน์ของผมสอนไว้อยู่นะครับ ว่ายิงแบบไม่มี สูตรเล็งแบบไม่ดูสูตรเล็งเนี่ยเราจะใช้อะไรนะครับ ในการ ยึดว่าเราจะใช้อะไรในการเล็งนะครับ ผมได้สอนไว้ในคอร์สอยู่ถ้าท่านสนใจคอร์สก็ ทักมาสอบถามได้นะครับว่า จะใช้ การเล็งยังไงนะครับ ยิงยังไงถึงจะให้โดนตั้งแต่นัดแรกโดยที่ไม่ต้องเล็ง แบบเห็นศูนย์หรือว่าเห็น red dot นะครับ ยิงได้เลยนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อเสียก็คือ red dot กระเด็นตีใส่หน้าเลยนะครับ red dot กระเด็นตีใส่หน้าเลยนะครับ ก็เจ็บอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> ไปดูคลิปในคลิปนั้นได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมสวยงาม Glock 17 Gen 5 ติดทั้งไฟฉายทั้ง red dot นะครับ เอา magazine มาใส่นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับซอง Kydex จาก Gun Bangkok นะครับ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแล้วก็ความแข็งแรงของตัวซองปืนนะครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ สามารถใช้พกซ่อนพกในได้นะครับ แต่ตัวผมเองก็นี่นะครับไม่หลุดนะครับทำมาแน่นหนามากนะครับ แต่ตัวผมเองยังไม่สามารถที่จะพกพาได้นะครับ พกได้เฉพาะในบ้านนะครับ ห้ามเอาออกจากนอกบ้านนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาออกจากนอกบ้านได้นะครับ ปืนผิดกฎหมายนะครับ โอเคนะครับ รีวิวประมาณนี้อย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ